สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้จะพาเพื่อนมาดู โรงเรือนที่ดีเนี่ยมีลักษณะยังไงอันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับผมทำมาตั้งแต่ปี 2017 เนาะผมทำตั้งแต่แบบเพิงหมาแหงนแบบจั่วแล้วก็แบบประยุกต์ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ โรงที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เป็นไม้ไผ่ 100% ครับอยู่ได้นานสุดก็3 ปีครับจากนั้นก็ต้องรื้อทำใหม่ ก็ถ้าเก็บเอาไว้มันก็ผุนะครับมัน ก็ไม่น่าไหวหลายปี วันนี้จะพามาดูครับข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะโรงเรือนที่ดีเนี่ย ใครกำหนดแต่สำหรับผมเนี่ยยังไงมันถึงเรียกว่าโรงเรือนที่ดีแล้วมันทำให้เราปลูกผักได้ตลอดปลูกผักได้ทั้งปีเพราะในแต่ละปีเนี่ยฮะเวลาเราปลูกผักในแต่ละช่วงปีเนาะฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน สภาพแวดล้อมมันก็แตกต่างเนาะแต่โรงเรือนเราเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนตามฤดูได้แน่นอนครับอย่างของผมทำแล้วก็ ต้องใช้ยาวทั้งปีวันนี้จะพามาดูครับว่าโรงเรือนที่ดีมีลักษณะยังไงมาดูครับ ต้องเดินไปสุดหรอกครับมันไกลเหนื่อยเอาตรงนี้เลย ทีนี้ ลักษณะของโรงเรือนที่ดีเป็นยังไง มันไม่จำเป็นต้องแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องแบบนั้นคือเอาง่ายๆครับอย่างผมทำคลิปช่วงเนี้ยช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยพอดีเนี่ยมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดมันเลยไม่ออกเนาะครับ ก็คือเน้นตรงที่ว่า เราอยู่ข้างในตอนที่อากาศข้างนอกร้อนแต่พอเราเข้ามาข้างใน รู้สึกดีครับอากาศดีลมเย็น ลมพัดผ่านได้ดีอากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนไม่ได้รู้สึกอบอ้าวแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ข้างในโรงผักสลัดของตัวเองแล้วรู้สึกร้อนอบอ้าว อันนั้นผมมองว่าก็ไม่ค่อยดีเลยแหละครับเพราะว่าถ้าเรารู้สึกร้อนอบอ้าวผักนี่ก็ รู้สึกเหมือนกันครับแล้วทำให้เขาเจริญเติบโตก็ช้าด้วยเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ซึ่งในแต่ละฤดูมันต่างกันอย่างฤดูฝนเนี่ยอันนี้ขอยกตัวอย่างฤดูฝนแล้วกันครับ2 ปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนครับเพราะว่า ลมมันแรงแล้วผมก็ คิดว่าฝนมันก็ไม่ได้ตกหนักบ่อยอะไรมากมายก็เลย ฝืนธรรมชาติโดยการไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมมันก็ปลูกได้นะครับแต่ว่า เราก็ต้องมาขยันเทน้ำออก แต่ถ้าจะเอาให้มันง่ายให้มันดีก็ควรมีพลาสติกคลุมนะครับ เนี่ยผมก็ใช้พลาสติกคลุมธรรมดานี่แหละแต่สังเกตได้ว่า เมื่อก่อนผมทำแบบเพิงหมาแหงนเนาะพอทำเพิงหมาแหงน เวลาเราจะใส่พลาสติกข้างในมันก็ยากเนาะครับ มันก็ยากแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนทำแบบจั่ว พอทำแบบจั่วเวลาใส่พลาสติกใส่ได้ครับแต่ว่า ลมมันตีออกไปข้างบนไม่ได้ลักษณะมันเป็นจั่วข้างบนเนาะลมมันก็จะวกอยู่อย่างนั้นเพื่อนๆสังเกตดูถ้าเราซื้อโรงแบบโรงสำเร็จรูปก็แล้วแต่เหมือนของผมพี่สาวผมใช้เนาะ ด้านที่เป็นจั่วมุมอย่างนั้นนะฮะเขาไม่ได้เจาะให้ทะลุเนี่ย ลมมันก็อัดร้อนอยู่ในนั้นซึ่งตรงนั้นน่ะลำบากมากจริงๆถ้าเอาออกได้ให้ลมมันผ่านได้เนี่ยมันจะดีเพราะว่าส่วนหนึ่งเวลาเราใช้พลาสติกคลุมแบบเนี้ย อากาศข้างในมันร้อนกว่าเดิมแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้เพราะลมมันผ่านไม่ได้เนาะมันร้อนจากด้านบนสะท้อนมา แต่ถ้าอย่างของผมไปดูแบบน่าจะเป็นเขาผมดูเห็นใน Facebook อะครับน่าจะเป็นหลังคาของเล้าไก่หรือคอกวัวเนี่ยผมไม่แน่ใจ มันเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ยเข้าท่าดิเพราะว่า ลมเนี่ยมันสามารถออกด้านบนได้เพราะว่าเวลาอากาศร้อนเนี่ยความร้อนมันจะดันขึ้นข้างบนเนาะครับพอดันขึ้นข้างบนมีที่ระบายออก สบายเลยครับทีนี้มันก็ไม่เกิดความร้อนสะสมอันนี้หน้าฝนนะครับมันก็โผล่ไปได้แล้วก็ถ้ามีพลาสติกคลุมจะดีครับสิ่งที่มีพลาสติกคลุมมันดีเพราะว่า มันจะไม่ต้องมาตักน้ำออกจากรางบ่อยๆมันไม่ต้องมาขยันเติมปุ๋ยซ้ำ แล้วที่สำคัญครับก็คือเรื่องราใบจุดมันจะลดลงไปเลยครับมันจะแทบไม่มีเลย ถ้ามีก็คือเพราะมันชื้นมากๆแค่นั้นเองแต่ของผมอยู่ตรงนี้ นี่ก็คูน้ำ โรงสลัดคูน้ำแล้วก็มะพร้าวแนวยาวฝั่งนู้นก็เป็นลำห้วยขนาบข้าง ซึ่งมันเป็นน้ำสลับกัน มันก็เหมือนจะชื้นแต่มันไม่ชื้นครับเพราะบ้านผมมันร้อน เวลาลมพัดมันก็จะเย็นเนี่ยอย่างเงี้ยเย็นสบาย ถ้าอากาศร้อนอย่างเงี้ยถ้าเกิดโรงเรือนเรา มันยังไม่ดีจริงเนี่ย พวกผักพวกเนี้ยเขาจะเฉาติดรังโฟมนะครับ นั่นคือมันร้อนมากๆแต่ไม่ต้องไปกลัวนะครับมันเฉาตอนเย็นมันก็ฟื้นคืนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดถึงว่าลักษณะที่ดีเนี่ยก็คือมันจะไม่เฉาแล้วที่สำคัญครับสแลนเท่าไหร่เหมาะสม <laughs> ตรงเนี้ย50 60 70มันก็ต่างกันนะครับถ้าสแลนหนาเกินไปฤดูฝนเนี่ยจะเห็นผลชัดครับเพราะว่า ถ้าสแลนหนาพวก Green Oak จะยืด Green Cos จะยืดแล้วตัวผักสีแดงอย่าง Red Oak เนี่ยสีจะจางๆอันนี้แน่นอนครับคือสแลนหนาเกินไป แต่ถ้าสแลนบางเกินไป มันก็ร้อนมากครับมันจะทำให้ตัว Red Oak บางสายพันธุ์นะฮะตรงกลางเขาจะห่อมันจะห่อเหมือนกระหล่ำปีเลยนะครับตัวนั้นน่ะถ้าที่ผมเคยเจอจากประสบการณ์ผมนะครับ การที่จะทำให้มันคลี่ได้เนี่ยก็คือต้องพรางแสงในส่วนตรงนั้นเขาจะค่อยๆคลี่ออก ใช้เวลาประมาณ 5-7 วันเขาจะค่อยๆคลี่ออกมันเป็นเฉพาะบางสายพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์ก็ไม่เป็นไรถ้าเพื่อนๆเจอที่มันห่อน่ะคือสายพันธุ์ที่เพื่อนๆใช้เนี่ยมันไม่เหมาะกับฤดูนั้นอันนี้มุมมองผมนะครับผมไม่แม่นว่า Red Oak ตัวนี้สายพันธุ์ชื่อนี้ชื่อนั้น อย่างนั้นนะครับแต่ Green Oak ผมใช้ Big Green มาน่าจะปีนึงแล้วล่ะครับ Big Green ข้อเสียก็คือถ้าอากาศร้อน มันจะแข็งแข็งหน่อยแค่นั้นเลยครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรส่วน Green Red ไอ้ฟินเลย์ผม จะใช้แบบแหลมๆแล้วก็ไม่ห่อตรงกลางครับเพราะว่าที่ร้านขอแบบไม่ห่อผมก็เลยเขาขอแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ อันนี้ในส่วนของสแลนนะครับทีนี้พื้นดินพื้นซีเมนต์พื้นหินต่างกันยังไงโอ้โหน่าคิดเนาะ ถ้าพื้นเป็นซีเมนต์เนี่ยฮะ มันจะเกิดความร้อนสะสมเพราะความร้อนจากด้านบนแล้วความร้อนด้านล่างที่สะสมอยู่มันระเหยขึ้นมา มันจะเป็นความร้อนที่ร้อนมหาโหดกว่าในส่วนที่เป็นดินหรือเป็นหินเพราะว่าความร้อนจากเอาง่ายๆเหมือนเราเดินไปสนามบาสเนี่ยฮะ กับเดินไปกับสนามบอลเนี่ยมันร้อนเหมือนกันแต่สนามบาสมันร้อนมากกว่าว่าพื้นมันร้อนเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นพื้นหินข้อดีก็คือแน่นอนครับหิน มันดีตรงที่มันไม่ค่อยมีหญ้าขึ้น ส่วนตัวผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าหินเนี่ยมันร้อนเหมือนซีเมนต์หรือเปล่านี่ผมตอบไม่ได้จริงเพราะผมไม่เคยมี แต่ที่ผมเคยเห็นก็คือดินแบบของผมกับ พื้นซีเมนต์แค่นั้นครับที่ผมสามารถเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนได้ฟังแต่ถ้าเป็นหินผม ไม่กล้าฟันธงว่ามันร้อนหรือเปล่าผมไม่เคยเจอเนาะแค่นั้นเลยครับ ก็โดยรวมก็คือทำให้อากาศมันถ่ายเทให้ได้ กันฝนให้ได้ให้ลมพัดผ่านสะดวกลมพัดผ่านดีๆเนี่ยมันจะทำให้ผักโตดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปุ๋ยดีเมล็ดดี แดดดีอย่างเดียวไม่พอถ้าตรงนั้นอับโอ้บันเทิงเลยครับอับเนี่ยอับร้อนหรืออับชื้นไม่ได้ดีต่อผักแน่นอนครับอย่าคิดว่าพื้นที่ตรงนี้โล่งพื้นที่ตรงนี้ปลูกได้แต่ไม่มีลมนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่า อับร้อนผักก็โตช้าอับชื้นก็เสี่ยงโรคเชื้อราเหมือนกันหมดเลยครับ ต้องเลือกอากาศที่ถ่ายเทหน่อยเพราะว่าความต้องการของเขามันค่อนข้างจะละเอียดหน่อยซึ่งผักสลัดเนี่ยแต่ละฤดู เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ เราต้องทำผักให้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในแต่ละฤดูให้ได้เพราะว่าการที่เราจะขายผักให้ได้คือเราต้องมีผักขายตลอดถ้ามีผักขายตลอดลูกค้าก็จะซื้อเราตลอด ถ้าลูกค้าคนไหนซื้อผักแค่ตอนที่ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวหาที่อื่นก็หาลูกค้าใหม่เลยครับเพราะว่าไม่ต้องไปง้อเขาหรอกเพราะเขาไม่ใช่ลูกค้าประจำเรา ก็ดูเป็นแนวทางนะครับโรงเรือนที่ดีก็คืออยู่ข้างในแล้วมัน มีความรู้สึกที่ดีกว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงเรือนอย่างผมเดินอยู่ตอนนี้เนี่ย เย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าวลมพัดผ่านได้ดี แสงก็มาประมาณนึงไม่ได้ร้อนมากสแลนผมใช้ อันนี้เป็น60ครับผมหา50ไม่ได้ฝั่งนี้เป็น60ฝั่งนี้เป็น50ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกครับทิศตะวันตกผมใส่60ทิศตะวันออกผมใส่50เพราะว่า จริงๆอะผมหาไม่ได้แต่ผมมาคิดอีกแบบนึงก็คือแดดช่วงบ่ายเนี่ยมันแรงกว่า พอแดดช่วงบ่ายแรงกว่าเนี่ยถ้าสแลนมันหนากว่าหน่อยนึงมันก็คงจะดีกว่าเหมือนเมื่อก่อนที่ผมทำคลิปโรงนู้นเนาะ สีดำเนาะสแลนสีดำเมื่อก่อนอะฝั่งซ้าย50ฝั่งขวาเป็นฝั่งซ้ายที่เป็นฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเป็น60ฝั่งขวาเป็น50มันก็จะดีครับเพราะว่า พื้นที่แต่ละคนมันต่างกันเนาะก็พยายามปรับเอาแล้วกันอย่างผมเนี่ยผมปลูกแนวขวาง ขวาเป็นตะวันออกซ้ายเป็นตะวันตก ฝั่งแดดตะวันตกจะแรงผมได้สแลน60ฝั่งเช้าสแลน50มันก็จะ save ได้ในช่วงที่มันเป็นความร้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝั่งเนี้ยที่ตะวันตกช่วงบ่ายแดดจะมาจากฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ผมจะยกสูงกว่าฝั่งนี้เพราะว่าแดดแรงต้องมีพื้นที่หน่อยฝั่งนี้โดนแดดเช้า ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่แดดบ่ายเนี่ยมันรุนแรงโหดร้ายกว่าผมก็เลยเลือกที่จะทำฝั่งเนี้ยสูงกว่า ก็ปรับใช้เอานะครับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้ ช่วงเนี้ยอย่างที่ผมทำคลิปให้ดูคือต้นพันธุ์มันจะล้นแล้วไม่มีที่ปลูกก็เพิ่งทำโรงเรือนอันนี้เสร็จอีกอันนั้นก็คือรอสแลนมา <laughs> รอพลาสติกกับสแลนมาพรุ่งนี้ก็ เสร็จก็จะล้างฝาเราก็จะได้รีบปลูกไป เดี๋ยวไม่มีผักขายครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ